สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี่นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้แน่นอนครับ มาเก็บตกเบื้องหลังในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัล พาเลซในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อคืนที่ผ่านมากันดีกว่าครับ จากเกมเนี้ยผลเสมอใน เก้าสิบ นาที สอง ประตูต่อ สอง และความไม่แพ้จุดโทษ เห็นอะไรบ้างครับ มีจุดไหนที่ลิเวอร์พูลยังต้องปรับปรุงหรือเปล่า เดี๋ยวมาพูดคุยกันรวมถึงจะมีคะแนนตัวผู้เล่นว่า ผู้เล่นแต่ละคนของเราเนี่ยผลงานเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาพูดคุยลงรายละเอียดกันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รวมถึงฝากด้วยนะครับกับสปอนเซอร์ของผมนะครับ ผลิตภัณฑ์ ซี บี ดี จาก Diip นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สารสกัดจากกัญชงนะครับ ใครที่เครียดจากผลฟุตบอลหรือนอนไม่หลับอะไรแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยได้เลยครับ ซึ่ง ผลิตภัณฑ์ของ Diip นะครับ มีงานวิจัยรองรับที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายนะครับ รวมถึงลดความเครียดและทำให้นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ผลิตตามมาตรฐานสากลและมีอย.รับรองเรียบร้อยนะครับ ใครที่กำลังมองหาตัวช่วยดูแลเรื่องของร่างกายที่เป็นแบบธรรมชาตินะครับ ลองเข้าไปดูรายละเอียดที่ผมปักไว้ใน ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปถามรายละเอียดได้ในช่องทาง ไลน์ นี้นะครับ ก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ โอเค มาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าครับ คลิปนี้ ในครึ่งแรกผมนั่งดูอยู่ที่สตูดิโอของโมโนนะครับ ผมกับพี่กุยเนี่ยจะมีคิวภาคเลสเตอร์ซิตี้เจอกับเชฟฟิลด์เวนเซทำให้ในครึ่งหลัง ไม่สามารถที่จะดูลิเวอร์พูลได้นะครับ ครึ่งแรกดูนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นครึ่งแรกที่ลิเวอร์พูลโอเค ฟอร์มดีเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะนักเตะใหม่อย่างอูโกเอกิดิเก้แล้วก็ฟลอเรนเวียสนะครับ แต่ทีนี้ในครึ่งหลังถึงแม้ผมจะไม่ได้ดูนะครับ แต่ผมก็มาเก็บตกรายละเอียด หลังเกมครับ มานั่งดูไฮไลท์ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งพี่กุยนะครับเขาก็บอกว่าระหว่างที่พากย์เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ฮอต เองไม่ต้องบอกผลบอลพี่นะ เดี๋ยวพี่ไปดูย้อนหลังเอง นี่คือความเป็นมืออาชีพของพี่กุย แกตอนที่พากย์เอ่อเลสเตอร์ซิตี้เสร็จตอนเที่ยงคืนกว่าๆเที่ยงคืนสิบห้าเที่ยงคืนยี่สิบ แกยังไม่ทราบผลบอลเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยทราบไปแล้ว รู้เรื่องของผลการแข่งขันแล้ว แต่ ในรายละเอียดเกมยังไม่ทราบ ทีนี้ผมก็มานั่งนั่งดูครับ แล้วก็ไปอ่านรายละเอียดต่างๆจากเว็บไซต์ต่างประเทศ แล้วก็มาบทสรุปมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าเฮ้ยเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจและมีอะไรที่เราต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไขกันบ้างนะครับ ซึ่งรายชื่อ สิบเอ็ด คนแรกจากฝั่งเรานะครับ ผลที่ออกมาเนี่ยมันไม่มีชื่อของไรอันกราเฟนแบร์กที่ ภรรยาเขาคลอดลูกเมื่อคืนวันเสาร์นะครับอาร์เน่อ สล็อตเขาก็บอกก่อนเกมรวมถึงคอสตาซิมิกาสก็มีข่าวนะครับว่าซิมิกาสเองไม่มีชื่อเพราะอยู่ในช่วงการเจรจาย้ายทีม This is Anfield นะครับเขาได้รายงานว่า Nottingham Forest เป็นหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจทางคอสตาซิมิกาสนะครับ ตำแหน่งอื่นๆที่ลงตัวจริงมีใครบ้างครับผู้รักษาประตู อลิสซงเบเกอร์ครับแบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคสครับแบ็กขวาเจเรมี่ฟิมปงเพราะแบรดลีย์ลงเล่นไม่ได้ คู่เซนเตอร์อิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเฟอร์จิลฟันไดเคอร์ติสโจนส์ได้ลงแทนกราเฟนแบกจับคู่กับโดมินิกโซบอสไลแนวรุกโมฮาเหม็ด ซาลาห์ฟลอเรนเวียสโคดี้คักโปแล้วก็อูโกเอกิดิเก้นะครับส่วนพาเลสนี่ก็คือชุดแกร่งของเขาเลยครับชุดเดียวกับที่พวกพวกเขาเนี่ยเอาชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้มาในศึก เอฟ เอ คัพเลยครับมีดีนเฮนเดอร์สันมีมาร์คเกอีมีแม็กซ์ลากรัวมีเออริชาร์ดมีทาริกมิเชลอดัมวาตันเอ่อไดจิคามัดดะมุนยอสเอเซ่ซาแล้วก็มาเตต้าโดยเฉพาะไอซาเนี่ยแหละโอ้โหเรียกว่า เป็นนักเตะที่เล่นงานลิเวอร์พูลได้ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะสวมชุดทีมไหนตั้งแต่อยู่วัตฟอร์ดและ พอย้ายจากวัตฟอร์ด อ่ะไปอยู่มักเซยก็ไม่เจอลิเวอร์พูลกลับมาพาเลสเล่นงานลิเวอร์พูลอีกตั้งแต่นัดปิดฤดูกาลที่แล้วอีกนะครับมาปีนี้มาในเนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็มาเล่นงานลิเวอร์พูลอีก ภาพรวมของเกมนะครับในครึ่งแรกนะครับเห็นอะไรบ้างครับ ต้องบอกว่าครึ่งแรกเป็นเกมที่สนุกนะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่เปิดแลกกันแบบโห entertain เลยครับประตูแรกมาจากอูโกเอกิดิเก้นะครับ ซึ่งเป็นการยิงนัดประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลครับลูกนั้นเนี่ยได้จากฟลอเรนเวียสเหมือนกันต้องชื่นชมการสัมผัสบอลแรกของเอกิดิเก้นะครับจับบอลแรกปุ๊บแล้วเขาก็พลิกตัวพลิกตัวประมาณ เฉียงเฉียงอ่ะแล้วก็ยิง เออเลียดผ่านมือทางดีนเฮนเดอร์สันเข้าไปครับ แต่ต่อมาลิเวอร์พูลก็มาเสียจุดโทษครับเฟอร์จิลฟันไดไปทำฟาวล์แล้วเป็นชองฟิลิปมาเตต้าสังหารเข้าไปต่อมานาทีที่ยี่สิบเอ็ดเจเรมี่ฟิมปงครับ ก็จะเรียกว่า เออโชคดีหรือไงก็ได้นะครับคือเขาจะเปิดแหละแต่เนี้ยบอลมันผิดเหลี่ยมมันข้ามเฮนเดอร์สันเข้าประตูไปทำให้ลิเวอร์พูลนำ สองหนึ่ง ครึ่งหลังนะครับเอกิดิเก้กับฟลอเรนเวียสยังคงประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แต่พาเลสเองปรับเกมรุกได้ดีมากยิ่งขึ้นครับมีโอกาสสร้างการทำประตูให้กับ พาเลสเองอ่ะหลายต่อหลายครั้งครับและจนมาได้ประตูจากลูกที่อิสมาลาซา ได้บอลทะลุ จากการแทงทะลุช่องมาครับพื้นที่ตรงนั้นว่างมากครับระหว่างแบ็กซ้ายกับคู่เซนเตอร์นั่นคือเฟอร์จิลฟันได แล้วซาเองก็หลุดเข้าไปจบสกอร์นะครับ ช่วงท้ายเกมทั้งสองฝ่ายก็มีโอกาสทำประตูชัยครับแต่ก็ไม่สำเร็จและสุดท้ายต้องมาตัดสินด้วยการดวลจุดโทษและเป็น พาเลสที่ทำได้ดีกว่าครับโมซาร่ายิงข้ามคานครับพาเลส ก็ออกมานำจาก มาเตต้าแม็กลิสเตอร์ก็ยิงไม่เข้าอีกถูกเฮนเดอร์สันเซฟแล้วต่อมาเป็นเอเซ่ก็เลือกยิงแต่ก็โดนอลิสซงเซฟได้ลิเวอร์พูลมาได้คักโปตามมาอิสมาลาซายิงแบบเยือกเย็นเลยครับแล้วต่อมาเอเลียตก็ยิงไม่เข้าอีกพาเลส ก็พลาดโอกาสที่จะปิดเกมโดยบอน่าโซซ่านะครับแต่ก็ยิงไปชนคาน โซบอสไลน์ ก็มายิงให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไล่ตามมาแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นจัสตินเดวินนี่นะครับดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่สังหารได้แบบเฉียบขาดมากครับพาพาเลซคว้าแชมป์โลกการกุศล ใบนี้ไปครอบครองนะครับทีนี้นะครับเกมที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างครับฟลอเรนเวียสนะครับนี่คือความลื่นไหลในเกมรุกของลิเวอร์พูลนะครับเขาเป็นนักเตะ ที่พิเศษเอามากๆเวลาที่เขาอยู่ในพื้นที่แคบๆนะครับในช่วงสามนาทีแรกนะครับเวียสมีการเคลื่อนที่ตัดขวางสนามไปทั่วแนวรุกของทีมเลยนะครับและพยายามจะหาช่องเจาะแนวรับแต่ทีเนี้ยก็ไม่ได้บอลมากนะครับเพราะแนวรับของพาเลซนะตั้ง ผู้เล่นทุกคนเนี่ยอย่างแน่นหนาครับ ซึ่งจนกระทั่งนาทีที่สี่นะครับ ทางเวียสเองมาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ประสานงานกับเคอร์เคสก่อนจะเล่นชิ่ง หนึ่งสอง กับอูโกเอกิดิเก้นะครับแล้วเอกิดิเก้เอง ก็เป็นคนจบสกอร์ทำให้ลิเวอร์พูลออกนำไปบทบาทของเวียสต่อเกมเนี่ยมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับตั้งแต่นั้นมา เขาแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นมีการเรียกขอบอลนะครับแล้วก็ ทำความลื่นไหลบนพื้นที่ สุดท้ายกับเอกิดิเก้ได้ดีนะครับ และซาร่าก็พยายามที่จะ ก้าวขึ้นมา ในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาส เวียสเองยังมีหน้าที่ในเกมรับเหมือนกันมีไป press แดนบนร่วมกับซาร่าแล้วก็รวมถึงเอกิดิเก้ในบางจังหวะนะครับรวมถึงถอยลงมาตั้งรับในแดนกลางร่วมกับโซบอสไลน์แล้วก็เคอร์ติสโจนส์นี่คือจุดเด่นของเวียสในเรื่องของการช่วยเล่นเกมรับนะครับ ในครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสองครับเวียสก็สร้างโอกาสทองให้กับเอกิดิเก้นะครับที่ ตัดบอลจากฝั่งซ้ายครับแล้วก็ต่อบอลสวยๆครับเล่นกับกักโปโซบอสไลน์เคอร์เคสแต่เอดิเก้เนี่ยก็ยิงข้ามคานออกไป ทีนี้ถามว่าเวียส โดดเด่นมากหรือเปล่าในเกมนี้ก็บอกว่าโดดเด่นนะครับแต่ในเรื่องของสถิติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นตัวเลขอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมากแต่เขาเนี่ยคือหัวใจสำคัญในการเล่นร่วมกับ ผู้เล่นแนวรุกคนอื่นๆของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นคักโปเอกิดิเก้ซาร่าก็ตามนี่คือสี่ ประสานงานของลิเวอร์พูลในแนวรุกและเวียสเองก็เป็นจุดศูนย์กลางเป็นตัวที่ คอยทำหน้าที่เป็น playmaker หมายเลขสิบ คอยส่งบอลให้กับ เอกิดิเก้หรือว่าเป็นคนเชื่อมเกมจากเนี่ยแนวรุกไปยังพื้นที่สุดท้ายเลยครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่โอเคดีนะในเรื่องผลงานของ เออฟลอเรนเวียสนะครับไม่ได้ดูแย่อะไรเลยเลยครับแล้วก็โดยเฉพาะการเล่นกับเอกิดิเก้ถือว่า น่าสนใจกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับ ขณะที่มาลงลึกที่เอกิดิเก้หน่อยเลยครับ ก็ต้องบอกว่านี่แหละคือกองหน้าที่ลิเวอร์พูล หามาเขาทำให้เห็นแล้วตั้งแต่ในเกมของ pre-season และสี่นาทีแรกเขาก็เบิกสกอร์ได้แบบเฉียบขาดครับมีจังหวะ sense บอลของเขาที่ ดีดบอลต่อให้เพื่อนน่ะแล้วสร้างโอกาสเป็นเกมรุกได้ คือเซนส์บอลของเอริเก้เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆและการเคลื่อนที่ไปมาแบบไม่ได้อยู่กับที่นี่คือสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตเขาต้องการจากกองหน้าหมายเลขเก้าครับเขามีลีลาที่แพรวๆครับมีการไขว้บอลอย่างที่ผมบอกไปมีทริคต่างๆที่โหเห็นแล้วมันดูสะดุดตาดูเพลินตาแล้วมันสร้างความตื่นเต้นให้กับลิเวอร์พูล ที่สำคัญคือทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย มันมีประโยชน์ต่อเกมนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วอ่ะมันแค่ความวูบวาบประเดี๋ยวประดาวแต่ทำให้ทีมเนี่ยสามารถสร้างสรรค์โอกาสนี้ได้ต่อ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราเนี่ยต้องการจากเอกิดิเก้ในรูปร่างบอบบางของเขารูปร่างที่สูงยาวของเขาแต่มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นครับในเรื่องของเซนส์บอลการสัมผัสบอลเนี่ยผมชอบมากเลยจังหวะจับบอลของ เอกิดิเก้นะครับและเวลาที่ไม่มีบอลเนี่ยเขาก็เคลื่อนที่อยู่ระหว่างเนี่ยแนวรับสามคนของพาเลซเพื่อสายไปสายมานะครับและเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมซึ่งแน่นอนการที่มีนักเตะแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ เกมรับของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขารับมือยากนะครับอืมแต่ทีนี้ เกมรุกมันไปแล้วไงและเกมรับล่ะเป็นอย่างไรจะพูดถึงเกมรับเลยดีป่ะ จริงๆต้องขอชื่นชมเกมรุกของพาเลซหน่อยแล้วกัน พาเลซเนี่ยเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขา เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ที่เวมบลีย์เมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องฟลุกๆนะครับการเล่นเกมโต้กลับของเขาหรือการสร้างจังหวะสร้างโอกาสในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยทำได้ดีมากๆครับ อิสมาอิลาซาฤดูกาลที่แล้วนะครับ กว่าที่เขาเองอาจจะปรับตัว กับทางพาเลซได้นะกินเวลานานพอสมควรนะเขาย้ายจากมักเซยครับ แล้วก็ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆและเกมนี้เนี่ยเขาแสดงให้เห็นถึงว่าเขาเนี่ยมีความสำคัญมากต่อ เกมรุกพาเลซอย่างไรนะครับจริงๆเขามีความสำคัญตั้งแต่ ช่วงกลางฤดูกาลที่แล้วแหละคือ อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเล่นร่วมกับทางมาเตต้าเล่นกับเอเซ่ประสานงานกับกองกลางได้ดีครับแล้วก็ประสานงานกับทางวิงแบ็กอย่าง มูนยอสได้ด้วยครับโดยเฉพาะมูนยอสเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบ ไม่มีหมดเลยครับทางแดเนียลมูนยอสนะครับ ซึ่งโอลิเวอร์กลาสเนอร์แน่นอนการวางแผนมาแบบนี้การใช้พละกำลังของผู้เล่นของเขาแต่ละคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ปลูกฝังมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนอยู่แล้ว แต่น่าเสียดายเหมือนกันสำหรับสำหรับมุมมองพาเลซนะที่ไม่สามารถจะปิดบัญชีลิเวอร์พูลได้ในในครึ่งหลังเนี่ยสร้างโอกาสได้เยอะมากจริงๆแล้วมูนยอสก็เป็นตัวป่วน ของลิเวอร์พูลเลยตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วมูนยอสรวมถึงซาเหมือนกัน อืมนี่ก็คือ ชื่นชมเกมรุกพาเลซเขาไม่ได้เสริมทัพใครเลยครับนอกจากแบ็กซ้ายแล้วก็ผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคนมาจากลีกดัช ชุดนี้แหละจะเป็นชุดที่แข็งแกร่งของพาเลซแต่ในเรื่องของขุมกำลังเชิงลึกก็น่าเป็นปัญหาเหมือนกันกับการที่ซีซั่นต้องเตะระยะยาวรวมถึงมีบอลยุโรปให้มาเล่นด้วยนะครับ อ่ะพาเลซพูดไปแล้วมาลงที่เกมรับลิเวอร์พูลบ้างครับ ถามว่าอาร์เน่อ สล็อตครับได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเกมนี้ครับซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันจะเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกในวันศุกร์นี้วันที่สิบห้าสิงหาคมเจอกับบอร์นมัธครับ ต้องย้อนไปก่อนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านอย่างชัดเจนมากๆครับลิเวอร์พูลต่อให้พวกเขาได้ผู้เล่นเสริมทัพเข้ามาใหม่หลายคนแต่ก็เสียกำลังหลัก ไปหลายคนเช่นเดียวกัน ดิโอโกโชต้านะครับเสียชีวิตลุยซีอาร์สออกไปเทรนต์อเล็กซานเดอร์ออกไป นี่คือสามตัวหลักของลิเวอร์พูลถึงแม้โชต้าจะบาดเจ็บในฤดูกาลก่อนและแทบไม่ค่อยได้ลงเล่นแต่เขาก็คือหัวใจสำคัญแต่ที่สำคัญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือดีอาร์สกับเทรนต์นี่คือสองตัวจริงของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วและปีนี้ ก็ไม่มีครับ ลิเวอร์พูลนี่คือช่วงเวลาที่เขาต้องเปลี่ยนจากยุคของเยเกนคล็อปมาเป็นยุคของอาร์เน่อ สล็อตเต็มตัวแล้วอย่างที่เราเห็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาเปลี่ยนแบบชัดเจนจากร็อบโบเทรนต์มาเป็น เคอร์เคสกับฟริมปงนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของแนวรุก ปรับชัดเจนเลยครับมีเวียสเข้ามามีเอกริเก้เข้ามา ถามว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะพัฒนาต่อได้ไหมได้ครับแต่ในเรื่องของกองหลังล่ะนี่คือสิ่งสำคัญเลยครับที่จำเป็นต้องดึงเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอะไหล่นะครับไม่จำเป็นต้องอาคุณเข้ามาแล้วเป็นตัวจริงหรอกมาเป็นอะไหล่ในการ support โกนาเต้หรือฟานไดครับ เกมนี้เราจะเห็นได้ว่าฟานไดเนี่ย มีจังหวะที่ช้า หลายๆจังหวะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเสียจุดโทษและการอ่านเกมในจังหวะโดนแทงทะลุช่องนะครับทีนี้ตัวที่จะเข้ามาเนี่ย ต้องเป็นกองหลังที่สามารถจะเข้ามาแล้วเล่นได้เลยเลยครับไม่ใช่เป็นดาวรุ่งที่รอวันจะพัฒนาไม่ใช่แบบจาเดคอนซ่าเลยครับ คือไม่ต้องบอกหรอกครับว่าชื่อเนี้ยคือใครก็คือมาร์คเกอีนี่แหละ คือบางที ถ้าได้เกอีเข้ามา มันจะทำให้สองคนเนี้ยที่เป็นตัวหลักอย่างฟันไดหรือโกนาเต้ มีคู่แข่งมากขึ้นเพราะตอนนี้คู่แข่งของทั้งสองคนไม่มีเลยนะครับ เพราะถัดจากสองคนนี้ไปโจโกเมสก็บาดเจ็บอยู่หรือทางเลือกอื่นๆที่อาร์เน่อ สล็อตเคยเสนอบอกมา กาฟันแบกหรือเอนโดนี่ก็ไม่ได้อยู่ในสารระบบที่ต้องไปเบียดแย่งชิงกับ ทางฟันไดหรือโกนาเต้เลยแต่ถ้าได้เกอีมามันจะทำให้ เกิดการแข่งขันในเรื่องของตัวจริงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กโอเคล่ะฟันไดเป็น กัปตันทีมการที่จะไปเบียดฟันไดนี่มันยากแต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่ง ที่ฟันไดเกิดฟอร์มตกขึ้นมาจริงๆ ก็จะจะมีคนอีกหนึ่งคนเนี่ยพร้อมที่ขึ้นมาเสียบแทนนะครับ อืม ส่วนตำแหน่งกองกลางตัวรับนี่ก็คือน่าจะเห็นแล้วแหละว่าการขาดคานขออภัยการขาดแรงกับเฟนแบกไปคนหนึ่งเนี่ยมันทำให้ช่องโหว่ตรงแดนกลางมันหายไปมากแค่ไหนและที่สำคัญในเกมเปิดซีซั่นก็จะไม่มีกราเฟนแบกเช่นเดียวกันที่ติดโทษแบนนะครับที่ไปโดน สองใบเหลืองโดนไล่ออกในเกมสุดท้ายที่เจอกับพาเลซนี่แหละครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยข่าวดีก็คือการได้แม็กอลิสเตอร์กลับมาเล่นในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเลยครับและมีความเป็นไปได้ว่า ในเกมเจอกับบอร์นมัธน่าจะเห็นชื่อของแม็กลิสเตอร์เนี่ย ลงเล่นเป็นตัวจริง อืม อาร์เน่อ สล็อตเขาว่ายังไงบ้างครับในหลังจบเกมเขาบอกว่าแน่นอนมันน่าผิดหวัง เมื่อคุณขึ้นนำก่อนแต่เอาชนะไม่ได้ซึ่งสุดท้ายก็นำมาสู่การดวลจุดโทษนะครับซึ่งต้องบอกว่าพาเลซทำได้ดีกว่านะครับ มีความรู้สึกที่หลากหลายครับถ้าดูเกมรุกของเราแล้วเนี่ยมันดูดีกว่าฤดูกาลก่อนนะแต่ในทางกลับกันพอเราเสียสองประตูเราก็ต้องจำเป็นเล่นเกมรับให้ดีขึ้นครับผมคิดว่าถ้าคุณต้องการลุ้นแชมป์ลีกหนึ่งในสำคัญคือคุณต้องไม่เสียประตูหรือพลาดโอกาสสำคัญและเราจะต้องพัฒนากันในเรื่องนี้ เมื่อถูกถามถึงว่ามีความกดดันไหมครับในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเขาบอกว่าเลี้ยวลิเวอร์พูลก็คือเนี่ยแหละลิเวอร์พูลก็คือลิเวอร์พูลครับ มีความกดดันขึ้นมาเสมอครับต่อให้เราดึงนักเตะเข้ามาเพิ่มสิบคนหรือไม่มีใครย้ายเข้ามาเลย มันก็ยังมีความกดดันเกิดขึ้นเสมอเมื่อคุณสวมเสื้อลิเวอร์พูล คำพูดนี้น่าสนใจถ้าย้อนไปฤดูกาลที่แล้ว ขนาดไม่เสริมใครเลยลิเวอร์พูลก็มีความกดดันและมาปีนี้ขนาดเสริมทัพ เนี่ยแตะหลัก สองถึงสามร้อย ล้านปอนด์ ก็ยังมีความกดดันอยู่ แต่ทีนี้ย้อนไปครับในคำพูดที่บอกว่า เกมรุกดีกว่าฤดูกาลที่แล้วแต่ในทางกลับกันเราเสียสองประตูนี่แหละครับคำพูดนี้แหละคือเกมรับต้องทำให้ดีขึ้น ถ้าคุณไม่มี ใครใหม่เข้ามาเลยเนี่ยอันนี้คืองานยากที่จะต่อยอดในการ ขวนขวายความสำเร็จในฤดูกาลนี้เลยครับการต่อยอดจากพรีเมียร์ลีกหรือจะไป สร้างความยิ่งใหญ่ในเวทียุโรปการมีเกมรับที่แข็งแกร่งมันสำคัญครับ อีกหนึ่งสำคัญก็คือการเปลี่ยนคู่ฟูลแบ็กเนี่ยแหละผมมองว่ายังต้องใช้เวลาในการปรับจูนเล็กน้อยนะทั้งฝั่งซ้ายเคอร์เคสเองหรือว่าฝั่งขวาหรือจะเป็นแบรดลีย์หรือฟิมปงนี่แหละมันต้องใช้เวลาในการประสานงานหรือ การปรับความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีม อาร์เน่อ สล็อตยังบอกอีกว่าเมื่อคุณเสียสองประตูเนี่ยมันมากเกินไปครับโดยเฉพาะเมื่อคุณยิงลูกจุดโทษพลาดแล้วเนี่ยปกติแล้วโมอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์หรือว่าฮาวิเลียนมันก็ทำได้ดีครับแต่ทีนี้มันเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย เออยิงพลาดไปแล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในเกมนี้นะครับ ขณะเดียวกันโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับเขาก็ยกเครดิตให้กับลูกทีมนะครับว่าทีมของเขาเนี่ยตามไปเสมอสองหนครับและสามารถเอาชนะได้การดวลจุดโทษเราอยู่ในระดับเดียวกับลิเวอร์พูลครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับ เขาเองเนี่ยก็มีความภูมิใจกับทีมนะครับ ทีนี้เนี่ย เรื่องของเกมรับแน่นอน มันต้องทำให้หลายฝ่ายเนี่ยมองแล้วว่าเนี่ย มันคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องปรับจริงๆครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยมีเกมรับที่เปราะ เปราะบางเอามากๆนะครับคือปล่อยให้คู่แข่งยิงได้สองประตูแล้วก็ โดนสร้างโอกาสยิงรวมกันอ่ะสิบสี่ครั้งนะครับ ซึ่งโดนค่า expected goal เนี่ยหรือค่าความน่าจะเป็นในการเป็นประตูเนี่ย สองจุดศูนย์แปด แล้วก็เสียสองประตูจริงๆด้วย แน่นอนว่าเกม Community Shield เนี่ยมันอาจจะเป็นเกมที่ไม่ได้มองเรื่องของผลการแข่งขันอะไรมากนักนะครับแต่ คุณก็ไม่อยากให้ภาพเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ในเกมที่กับบินเบาแล้วก็เสียสองประตูจากลูก set piece นะครับ ย้อนไปในเกมเจอกับมิลานแล้วก็เสียประตู เจอกับมารินอสแล้วก็เสียประตู ถึงแม้ว่าโอกาสที่คู่แข่งจะสร้างมันได้น้อยก็ตาม แต่ พอถ้าได้น้อยแล้ว แต่ก็เสียประตูอยู่ดี แล้วมาเกมนี้เจอกับพาเลซ พาเลซสร้างโอกาสได้เยอะมาก แต่เขายิงได้เพียงแค่สองลูก จริงๆเขาก็มีโอกาสที่จะทำได้มากกว่าสองประตูเหมือนกันนะครับ อืม เกมนี้คือความคาดหวังในเรื่องของชัยชนะ มันไม่ได้มีความคาดหวังมากหรอก แต่สิ่งที่คาดหวังก็คือรูปแบบการเล่น โอเค เกมรุกเราเห็นแล้วว่าลิเวอร์พูลสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะจริงๆ แต่เกมรับมันก็ต้องมีอะไรที่มันต้องพัฒนาขึ้นมากกว่านี้ เพื่อนๆเห็นด้วยไหม คือมันต้องมี มันต้องมีอะไรที่มันดีกว่านี้นะ อืม ใช่ไหม คือก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งกว่าโค้ชหรอก เพราะว่าไงโค้ชหรือว่าสตาฟทีมงานของลิเวอร์พูลก็มองเห็นมากกว่าผมอยู่แล้ว หรือมากกว่าเห็นกว่ามากกว่ามากกว่าพวกเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะอุ่นใจในการ เอ่อลงเล่นซีซั่นหน้าก็คือเกมรับที่มันดีครับ ผมยังเชื่อมั่นเสมอนะว่าเกมรับเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นแชมป์ เกมรุก คือความ entertain ครับ แต่เกมรับเนี่ยแหละ คือ ปัจจัยหลักเลยในการคว้าแชมป์ ไม่ว่าจะเป็นหลายเกมกีฬาครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือบาสเกตบอลหรืออะไรก็ก็ตามอ่ะ อย่างบาสเกตบอลต่อให้คุณทำแต้มแค่ไหนแต่เกมรับคุณไม่ดี คุณก็เสียแต้มให้กับคู่แข่ง หรือฟุตบอลต่อให้คุณยิงมากเท่าไหร่ คุณก็ต้องมาเล่นเกมรับให้ดี เพื่อไม่ให้คู่แข่งยิงได้เท่ากันหรือยิงได้มากกว่า อืม นี่คือจุดเริ่มต้นในภารกิจของการป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลนะครับ ก็อยากให้ทีมเนี่ยไปเดินหน้าไปเรื่อยครับ ไม่ได้ซีเรียสกับผลการแข่งขันนะ แต่แค่มันถ้าจะให้มองอ่ะ ถ้าจะให้วิเคราะห์ก็คือ ต้องมีเรื่องของการปรับเกมรับ พื้นที่ระหว่างกองหลังกับกองกลางดูจะห่างกันไปด้วย เพราะว่าด้วยที่กองกลางของลิเวอร์พูลอย่างโจนส์ก็โซโบไซก็ไม่ใช่เป็น กองกลางตัวรับธรรมชาตินะครับทำให้มีพื้นที่ในตรงนั้นเยอะมากมาก และ ที่สำคัญคือการไม่มีกราฟเฟนแบกนี่แหละในเกมที่กับบอร์นมัธ จะเป็นอย่างไร แต่ผมคาดว่าแม็กอลิสเตอร์คงจะน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับในเกมเจอกับบอร์นมัธเกมหน้านะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผมนำมาเก็บตกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับกับ เกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับพาเลซเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ในตอนท้ายนี้นะครับมาดูคะแนนความสามารถดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างอลิสซงเบเกอร์ผมเอามาจากเว็บไซต์ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับเขาให้เบเกอร์เนี่ยแปดนะครับเขาบอกว่ามีการเซฟที่ยอดเยี่ยมครับเมื่อดวลตัวต่อตัวกับมาเตต้าครับแต่ก็ไม่มีโอกาสในการรับจุดโทษนะครับเซฟได้ดีเรื่องในลูกของริชาร์ดแล้วก็เอเซ่นะครับขณะที่พาเลซก็พยายามกดดันในครึ่งหลัง ฟิมปงได้หกนะครับมีอิบราฮิมาโกนาเต้ได้หกเฟอร์จิฟันไดได้ห้านะครับมิลอสเคอร์เคสได้หก โดมินิกโซบอสไลได้หกเคอร์ติสโจนส์ก็ได้หกโมฮาเหม็ดซาลาห์ก็หกครับฟลอเรนเวียสเจ็ดโคดิคักโปหก อูโกเอกิริเก้แปดครับส่วนตัวสำรองก็จะมีแม็กลิสเตอร์ได้หกวาตารุเอนโดหกเอนเลียตกับโรเบอร์สันก็ไม่มีแต้มนะครับลงมาในช่วง ห้าหก นาทีสุดท้ายแล้วนะครับเอออีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดก็คือพอเปลี่ยนเอกิริเก้ออกนะครับ เห็นอะไรบ้างไหม แนวรุกของลิเวอร์พูล ไม่มี ตัวที่จะเล่นเรื่องของ ศูนย์หน้า ฉะนั้นแล้ว ควรจะมีอีกหนึ่งคนครับ ในเรื่องกองหน้าตัวเป้า ซึ่งคาดว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะไปดึงอเล็กซานเดอร์อิซัก ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลได้ทั้งอีซักแล้วก็เกอีก็จะเป็นตลาดซัมเมอร์ที่มัน perfect มากๆ แต่ถ้ามันเกิดในทางกลับกันไม่ได้ใครเข้ามาใหม่เลย ทั้งในกองหน้าแล้วก็กองหลัง ก็ต้องลุ้นกันยาวๆเลยครับว่าอาร์เน่อ สล็อตจะมีการปรับอย่างไรจะมีการใช้ความเป็น coaching ทำอย่างไรให้ลิเวอร์พูลชุดนี้ ชุดปัจจุบันนี้นะครับ ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆในฤดูกาลนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับสินค้านะครับเอ่อ Diip นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้เรื่องของการนอนหลับนะครับ แล้วก็เรื่องของลดความเครียดได้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ โอเค วันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าซีเรียสนะครับกับผลการแข่งขันเรา ดูกันดีกว่าว่าลิเวอร์พูลจะ แก้ไขอย่างไร แล้วก็มองกันไปทีละเกมทีละเกม แล้วก็ลุ้นว่าลิเวอร์พูลชุดนี้ จะป้องกันแชมป์ได้ไหม แล้วจะต่อยอด ไปได้อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผม hossalonso ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ